ไปหรอก โอ้ยเยอะทุกจังหวัดตีสามตีสี่มานอนคอยกันแล้ว รถมาจอด
ก็มาเอาบัตรคิวแล้วก็รอนอนรอในรถกรุงเทพเหมาไปยี่สิบสามสิบพอ อยุธยามีมีหลายคนอยู่ค่ะมาเอาไป
นี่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  อ๋อมีป้ายด้วย บางคนน่ะเขามาแล้วเขาบอกเดี๋ยวมาเขามาก็เลยมันหมดหมดก็เลยตั้งไว้เลยยังเลยอย่าเหลียวหลัง ถ้าเอามาก็เอาเลยถ้าเลยไปเดี๋ยวมาหมด แล้วหมดจริงๆ เดี๋ยวหลังหมดกลับมาหมด ก็หกเจ็ดปีแล้วแฟนผมแล้วเนอะอยู่บ้านภรรยาเนี่ยเนี่ยลูกเขา
อ๋อเหมือนกัน
อันนี้หมูส้ม
หมูส้ม
อันนี้หมูพวง อันนี้ซี่โครงนี่ไงนี่นี่
อ๋อสามอย่าง
โครงอ่อนอ่า จับเบอร์ด้วยจ้ะ เอาบัตรคิวไปด้วยจ้ะ
ดูนี่มันต้องมีคิวเห็นไหมเนี่ย
เป็นร้อยครับคิว
เราเลยนี่เขาแจกบัตรคิวนะ
เป็นร้อยเลยเหรอ
เอาตะไคร้ตัดเลยนะเลือกเอาเลยมันน้อยมันมากเลือกให้เลือกเลย หมู่บ้านวันเดอร์แลนด์เส้นนี้มันถ้าถ้าเรียกกันจะเรียกถนนเส้นไทยอุดมเดี๋ยวก็จะย้ายไปแล้วไม่ไหว ย้ายหนีไม่มีที่จอดรถ เดี๋ยวกลับไปบ้าน
เปิดหกโมง
เบอร์สองครับของใครครับ
เบอร์สามมีไหมคะ เบอร์สามค่ะ
เบอร์เบอร์สามใครพี่ผสมเลยนะ
ก็หกเจ็ดปีแล้ว
แม่ตุ่มคือคนไหนเนี่ย
ใช่ แฟนผมแล้วเนอะอยู่บ้านภรรยาเนี่ยเนี่ยลูกเขา แต่ก่อนก็ขายอยู่นั่นแหละภาคอีสานแหละตอนแรกขายอยู่บิ๊กซีครับทำเองหมด
มีแต่หมูใช่ไหม
นั่น
วันหนึ่งสูงสุดขายได้กี่โลอ่ะ
ก็ร้อยกว่า
คนมาซื้อนี่
ทุกจังหวัด
ท่องเที่ยวอะไรก็
โอ้
บอกทั่วทุกจังหวัดเลยนะ
อ๋อเหมือนกัน
อันนี้หมูส้ม
หมูส้ม
อันนี้หมูพวง อันนี้ซี่โครงนี่ไงนี่นี่
อ๋อสามอย่าง
โครงอ่อนอ่า เนี่ยก้อนเนี่ยมันร้อยห้าสิบไหมนะก้อนเนี่ยสองก้อนเนี่ย ก้อนละ
ก้อนละห้าร้อยห้าสิบบาท
ร้อยอ่า
แล้วหมูพวงขายยังไงอ่ะ
หมวกห้าสิบ
หมูพวงละห้าสิบบาท
อ่านี่พวงห้าสิบ
เออ
ถ้าก้อนเล็กนี่มันเนี่ยก้อนเล็กนี่มันหกสิบบาทเนี่ย นั่นแหละ เออ ไปหรอก ไม่เอาไม่ซื้อหรอก
ระวังระวังพริกกระโดดนะคะพี่ที่หนูสวนค่ะระเบิดแน่นอนพี่ กระเทียมบวกกระเทียมโทนค่ะใช่ค่ะทำเองหมดเลยค่ะที่ร้านไม่ได้ซื้อนะคะทำเองหมดเลยค่ะ
มีสามพวงนะครับสามพวงแล้วก็หมูส้มก้อน ร้อยคุณแก
ข้าวเหนียวแม่ไม่เกินเก้าโมงก็หมดแล้วค่ะ
มาคิวให้เขาเลย
อยุธยามีมีหลายคนอยู่ค่ะมาเอาไปเปิดหกโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะทุกวันค่ะตอน
ตามสนาม
ที่มีพวงหนึ่ง
นี้ทุกวันแต่ว่าในเพจอาจจะเป็นหยุดพฤหัสศุกร์แต่ว่าที่ร้านไม่ได้หยุด
พวงสอง
หมู่บ้านวันเดอร์แลนด์ เพราะว่าหมุดมันลงไว้เออเดี๋ยวมันเดินหนึ่งสายสามอยู่นู่น อันนี้ภาคอีสาน เส้นนี้มันถ้าถ้าเรียกกันจะเรียกถนนเส้นไทยอุดม
พอมาถึงพัทยานอกจากอาหารทะเลแล้วก็มีพวกนี้ครับซี่โครงหมูทอดหมูส้มหมูพวงแม่ตุ่ม